เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Sdorica Arena กันนะครับผมและตอนนี้แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมารีวิวตัว Jihasaha SP กันนะครับ คือตู้เนี่ยออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้มารีวิวจริงๆจังๆ จริง ๆ มันมีอยู่ในไลฟ์อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่งมาว่างทำตัวรีวิวฉบับเต็มนะครับผมตัว Jihasaha เนี่ยคือจากตอนแรกที่ไปลองในไลฟ์เนี่ย คือดูเหมือนว่ามันจะเป็น main damage นะ แต่ไปมาดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ main damage อีกแล้วแหละ มันเหมือนเป็น sup ซะมากกว่านะครับ แต่ว่าเป็น sup ที่มี damage เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง โอเค Jihasaha นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งสีดำนะครับผม แล้วก็ใช้ 8 orb ในการฟื้นคืนชีพ ในส่วนของ skill นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Advisor Skill กันก่อน Advisor Skill นะครับบอกว่าถ้าตัวละครในทีมมี buff Charisma กับ War Cry นะครับจะเพิ่มอัตราส่วนความแรงของ skill ขึ้น 10%ต่อ stack นะครับและถ้าทั้งทีมนะครับมีทั้ง 2 buff นี้อยู่นะครับจะเพิ่มอัตราส่วนความแรงของ skill ขึ้นอีก 10%ส่วนการ Enhance นะครับผมคือเมื่อ Enhance 2 นะครับจะเพิ่มอัตราส่วนความแรง skill ขึ้น 15%อันนี้จะเพิ่มขึ้นทั้ง 2 เงื่อนไขเลยนะครับผมเอาล่ะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Passive Skill นะครับ Passive เนี่ยบอกไว้ว่าเมื่อตัวละครในทีมนะครับทำการโจมตีเป้าหมายที่ติด Poison นะครับ Jihasaha เนี่ยจะเพิ่ม stack พิเศษของตัวเองขึ้น 1 ขั้น และเปลี่ยนสี orb 1 ลูกนะครับทางด้านขวาสุดให้เป็นสีของตำแหน่งที่เลือก และถ้าเป้าหมายนะครับมี stack Poison อยู่ 3 stack นะครับตัวละครที่ทำการโจมตีเนี่ยจะได้ buff ตัว Charisma ด้วยนาน 1 turn และเมื่อเริ่ม turn นะครับ ถ้ามี stack พิเศษครบ 15 นะครับ จะร่าย skill 3B 1 ครั้งนะครับ พร้อมกับลบ stack พิเศษออก 15 stack ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 2 ขึ้นมานะครับ จะเพิ่มระยะเวลาของตัว buff Charisma นะครับ จาก 1 turn เป็น 2 turn นะครับ แล้วก็ลดจำนวน stack พิเศษที่ใช้ลงนะครับ เหลือ 10 stack เท่านั้น และลดจำนวน stack พิเศษที่จะลบออก 10 stack เช่นเดียวกัน เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ที่ 1 กันดีกว่านะครับ skill ที่ 1 เนี่ยบอกไว้ว่าทำการโจมตีไปที่ตัวหลังสุดนะครับ และมอบ debuff Poison นะครับนาน 2 turn และก็ debuff ตัว Vulnerability นาน 2 turn เช่นเดียวกันนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการ Enhance 1 ขึ้นมานะครับผม จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ debuff 2 อันนั้นนะครับ จาก 2 turn เป็น 3 turn แล้วก็เพิ่มความแรงของ skill ขึ้น ทีนี้ในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับ skill ที่ 2 บอกว่าทำการมอบเกราะให้ทั้งทีมนะครับผม แล้วก็มอบ buff War Cry แล้วก็ Damage Reduction ให้ด้วยนาน 3 turn ถ้ามีการ Enhance 1 ขึ้นมานะครับ จะเพิ่มระยะเวลาตัว buff ทั้ง 2 ตัวนี้เพิ่มเป็น 5 turn นะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนเกราะที่เราได้รับด้วย ทีนี้เรามาดู skill ulti กันนะครับผม skill ulti เนี่ยจะเป็นการใช้ orb แบบ 3 orb นะครับ แล้วก็เป็นแบบ free form ด้วย ทีนี้ตัว skill นี้เขาบอกไว้ว่าจะทำการโจมตีตัวละครตัวหลังสุดนะครับผม แล้วก็มอบพิษให้นาน 3 turn ถ้าเกิดว่าตัวเป้าหมายนั้นนะมีพิษอยู่ 3 stack นะครับ จะทำการเพิ่มความแรงของการโจมตีขึ้น แต่ว่าจะมีการลบพิษออกไปด้วยทันทีนะครับ ส่วนถ้ามีการ enhance 2 ขึ้นมานะครับ ความแรงของ skill จะเพิ่มขึ้น และเพิ่มระยะเวลาของ debuff นะครับ จาก 3 turn เป็น 6 turn เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ตัว skill กันก่อนนะครับ คือถ้าดูในส่วนของ Passive Skill เนี่ยจะเห็นว่าตัวของ Jihasaha เนี่ยมีทั้งการโจมตีพิเศษที่ได้จากการเก็บ stack ให้ครบนะครับ และก็2เนี่ยมีการเปลี่ยนสี orb ให้ด้วย ซึ่งทำให้มีการใช้ orb ในส่วนที่ต้องการเนี่ยได้ง่ายขึ้น แถมถ้าเกิดว่าโจมตีในตัวละครที่มีพิษอยู่3 stack เนี่ยเขาสามารถที่จะได้ buff ตัว charisma ได้ด้วยนะครับ เป็นการเพิ่ม damage ให้กับทีมได้อีก แต่ว่า เมื่อไหร่ที่มีการใช้ skill ulti ขึ้นมานะครับ จะกลายเป็นว่าถ้าตัวละครที่เราไปโจมตีเนี่ยเขามี3 stack ของพิษอยู่ มันจะเป็นการลบพิษตรงนั้นออกไปทำให้ถ้าเราเก็บ stack จากตัวละครตัวนั้นอยู่ทำให้ 1 ตัว stack ที่เก็บนั้นหายไปทันที และ 2 ตัว buff charisma ก็จะขาดด้วยเป็นเหมือนกัน กลายเป็นว่าตัวเขาไม่ใช่ตัวละครที่ควรจะออก skill บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ skill ulti ของตัวเอง เอาไว้เหมือนเก็บ stack ได้แล้วให้เขาออกสักครั้งเนี่ย มันน่าจะดีกว่าที่จะออกรัวๆนะครับ เพราะว่า damage มันไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมเลยมองว่า เฮ้ย ตัว Jihasaha เนี่ยเขามี skill 2 ที่ดีมากๆเลยก็คือมีทั้งการสร้างเกราะ มีทั้ง buff เพิ่ม damage และเป็นการ buff ถึกด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือระยะเวลามันค่อนข้างนานมากนะครับ ก็คือ 3 turn ถ้ายิ่ง enhance 1 มาแล้วเนี่ย เป็น 5 turn คือเรียกว่า buff ทีเดียวเนี่ย และทิ้งได้ค่อนข้างนานเลยนะครับผม ผมก็เลยมองว่า มันควรที่จะไปสาย sup มากกว่าไหม แต่ว่าเป็น sup ที่มีการเติม damage ได้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันควรเป็นตัว support นั่นก็คือ การใช้ skill 1 และ skill ulti ของเขาจะโจมตีเฉพาะตัวหลังเท่านั้นทำให้การเล็ง ตัวละครที่เราอยากจะกำจัดก่อนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะครับฉะนั้นก็เลยมองว่ามันควรจะอยู่เป็นตัว sup ซะมากกว่านะครับทีนี้พอถ้าเกิดว่ามันอยู่ในส่วนของตัว sup แล้วเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวไหนบ้างที่เขาจะเล่นด้วยได้นะครับ โดยหลักๆแล้วผมจะคิดทีมออกมาทั้งหมด 3 ทีมนะครับโดยที่ทีมแรกนั่นก็คือทีมที่มีโทโยคุนิชิยุกิ SP และก็ฮิวโก้นะครับ คือ 3 ตัวนี้เป็นตัว key หลักนะครับส่วนตัวท้ายที่ตำแหน่งขาวเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เราอยากจะออก skill ให้บ่อยที่สุดนะครับตัวโทโยเนี่ยจะใช้ skill 3 off แค่ครั้งเดียวจากนั้นให้ใช้ตัว skill 2 ของ Jihasaha SP นะครับจากนั้นเนี่ยมันจะเข้า loop combo ทันทีโดยที่ ตัวของฮิวโก้เนี่ยจะบังคับให้ทุกตัวใช้ skill ที่ 1 ส่วน ตัวของชิวกิ SP เนี่ยจะบังคับให้ตัวของ Jihasaha นะครับเขาใช้ skill 2 อยู่ตลอดเวลาพอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่อง buff จะหมดนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งโอกาสที่ buff จะได้3 stack นั้นสูงมากๆเลยและทำให้ทีมนั้นมีความอึดมากขึ้นและก็มี damage ที่เยอะอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า1ตัวโทโยเองเขาสามารถสร้าง charisma ได้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วและตัว buff ของตัววอลคลายเองเนี่ยที่ได้จาก ตัว Jihasaha นั้นก็อยู่นานนะครับฉะนั้นตัวหลังจะเน้นไปส่วนของ damage ก็ได้หรือจะเป็น sup ก็ได้แล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าเราอยากเล่นตัวไหนเป็นหลักเลยแล้วก็เอาแค่ไป point ไว้ที่ตัวนั้นแล้วก็จะให้มีการเปลี่ยนสี orb เป็นสีนั้นทั้งหมดแล้วก็ใช้ orb ของตำแหน่งนั้นๆรัวๆยาวๆไปเลยก็ได้นะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากนะครับเพราะว่ามันจะใช้ orb แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ fix นิดนึงว่าตัวจะต้องตามนี้เลยนะครับมีแค่ตำแหน่งขาวอย่างที่ว่าที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ เอาล่ะทีมถัดมานะครับก็คือ ทีมที่จะต้องมียามิซุคิ SB นะครับเป็น Advisor ซึ่งทีมนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ Combo Buff Enhance แล้วก็ Damage Reduction นะครับตัวของ Jihasaha เนี่ยเป็นตัวที่สามารถให้ Buff Damage Reduction ได้ฉะนั้นเราจะขาดตัวที่ จะให้ Buff Enhance นะครับผมในส่วนของตำแหน่งขาวที่จะแนะนำนะครับก็จะมีทาชิระอันดาแต่ว่าทาชิระอันดาควรที่จะ Enhance 2 ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ตัว Enhance เนี่ยอยู่นานถึง2 turn มันถึงจะทำ combo ได้นะครับผมส่วนตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นเกรตานะครับเกรตาก็เหมือนกันนะครับเกรตาก็ควร Enhance 2 เหมือนกันเพราะว่าตัว Buff Enhance ของเกรตาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัว Passive Skill ของเขาซึ่งค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่า Enhance 2 เนี่ยมันทำให้ใช้ง่ายขึ้นเยอะการ point การอะไรเนี่ยมันจะลดลงนะครับ ส่วนตัวถัดมานั่นก็คือตัวของ Corner นะครับ ตัว Corner ก็เป็นตัวที่สามารถที่จะ buff Enhance ให้ได้นานนะครับ แล้วก็ตัวของ Corner เองสามารถทั้ง sup แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย ตัวหลังเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ 3 ตัวที่แนะนำแต่ส่วนตัวหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ เน้นไปที่ของฮิวโก้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าฮิวโก้เขาเมื่อไหร่ที่ได้ buff เยอะๆเนี่ยเขาสามารถโจมตีได้หลายครั้งนะครับ และการโจมตีที่หลายครั้งนั้นจะทำให้มีการเปลี่ยนสี orb ได้จำนวนค่อนข้างเยอะมาก และก็ตัวของ stack ของ Jihasaha ก็จะเก็บได้จำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละทีนี้มาดูทีมสุดท้ายกันนะครับผม นั่นก็คือ ทีมของไอดาเทียนะครับ แล้วก็ Advisor เนี่ยจะเป็นตัวของ Laser SP ทีมนี้เนี่ยการมีไอดาเทียอยู่ในทีมนะครับ ข้อดีของไอดาเทียนั่นก็คือเขาสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งนะครับ ไม่ใช่การโจมตีหน้าหลังนะครับ แต่หมายถึงว่าเขาสามารถกดใช้ skill โจมตีได้ 1 ครั้ง จากนั้นเนี่ยถ้าเขาได้ buff ตัว Rage มา เขาสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง มันเลยจะเป็นตัวที่ กลบจุดด้อยของการนำเอา Laser SP มาอยู่ในทีมนะครับ เพราะว่าในทีมที่มี Laser SP อยู่ ข้อเสียของเขาเลยนั่นก็คือตัว Debuff Poison นะครับ เขาอยู่แค่ turn เดียวเท่านั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะสร้าง ตัว orb ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะ combo เนี่ย มันควรที่จะออก skill ค่อนข้างหลายครั้งนะครับผม เพื่อที่จะเปลี่ยนสี orb ให้ได้เยอะ และมันสามารถใช้ orb ได้อย่างง่ายดายนะครับผมถ้าเกิดว่ามีจำนวน orb ที่ เยอะ ทีนี้ตัวหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะฟรีนะครับว่าเป็นตัวไหนก็ได้ ซึ่ง ถ้าอยากจะเหมือนกับให้ทีมแข็งๆหน่อยนะครับ ก็เอาอย่างตัว Theodore SB มายืนก็ได้นะครับผม หรืออยากจะเป็น buff damage ขึ้นมาอะไรพวกนี้ก็เอาไฮเข้ามาอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือตัวที่ยืนอยู่เฉยๆแล้วมี buff ให้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวของ ไอดาเทียนั้นจะเป็นตัวหลักตัวเดียวเลยนะครับ ที่มีการใช้ orb นั่นเอง โอเค ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมมองแล้วเนี่ย ตัวของ Jihasaha เนี่ยเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ buff ค่อนข้างง่ายด้วย แต่ แล้วก็เรื่องของการ enhance เนี่ย ผมมองว่า enhance 1 เนี่ยก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการยืด ตัวระยะเวลาของ buff ทำให้ในทีมไม่ต้องมากังวลเรื่อง buff มากนะครับ ถ้าอยากจะเห็นก่อนหน้านี้ในตัวทีมของไอราเทียนะครับ ถ้าเกิดว่า เรา skill ผิดนะครับ buff War Cry มันจะหายไปเราต้องกลับมา buff ใหม่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มีการขัดจังหวะแค่เพียงนิดเดียว ตัวของไอราเทีย buff War Cry ก็จะหลุดไปเลย ฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีการวางแผนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Enhance 1 ขึ้นมาอย่างว่า ระยะเวลาของ buff นั้นอยู่ค่อนข้างนาน ฉะนั้นมันค่อนข้างจะคลายกังวลไปได้ว่ามันจะเข้า combo หรือยังหรือยังไง มันมีเวลาให้แบบคิดค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเคลียร์อะไรยังไงก่อนนั่นเอง ส่วนการ Enhance 2 เป็นการแค่เติม damage ขึ้นมานะครับ โอเคมันจะออกบ่อยขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เร็วขึ้นแบบสมมุติปกติใช้ 5 turn อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า Enhance 2 เนี่ยมันอาจจะออก Passive 2-3 turn เนี่ยก็ออกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็แล้วแต่นะครับเรื่องนี้คือเป็นผม Enhance 1 ก็พอ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะปั้นมากมายอะไรนะครับ ถ้าถามว่าน่าเปิดไหม Jihasaha Jihasaha เป็นตัวที่น่าเปิดนะครับ เพราะอย่างว่ามันเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ ถ้าพอมี combo แบบง่ายๆ อย่างเช่นตัวของทาชิระอันดาอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เล่นได้แล้ว เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการกดไลค์ให้ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ